สวัสดีค่ะพี่ขากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะพี่ขากับช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะคะพี่ขาพี่ๆคนไหนสนใจองค์ไหนยังไงแล้วภาพไม่ชัดนะคะพี่พี่ add ไลน์หาแม่ค้าได้เลยนะคะพี่ที่เบอร์โทรศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะฝากพี่ๆกดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะพี่มาค่ะพี่ มาดูกันที่องค์แรกจ้ะพี่องค์นี้จะเป็นมีดจ้ะพี่นะคะมีรอยจานหลวงพ่อเดิมด้วยนะคะพี่นะคะแล้วจะเป็นเชือกถักอย่างนี้จ้ะพี่แล้วก็จะมีแบบเนี่ยปอกอย่างนี้ค่ะพี่นะคะตามภาพค่ะพี่พี่ดูความเก่าจ้ะพี่นะคะตรงปลายจะมีตะกรุดสามดอกจ้ะพี่ตรงปลายจะมีตะกรุดอุ้ยขอโทษจ้ะตรงปลายจะมีตะกรุดอยู่สามดอกนะจ๊ะพี่จ๋าเป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะคะพี่เป็นเก่าๆอย่างนี้จ้ะพี่เล่มนี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะดึงมาก็จะเป็นสภาพอย่างนี้จ้ะพี่นะคะเป็นปลายแหลมจ้ะพี่พิเศษคือมีตะกรุดสามดอกจ้ะพี่นะคะขอไว้ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทจ้ะพี่ขอไว้ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะเป็นมีดปลายแหลมหลวงพ่อเดิมนะจ๊ะพี่เป็นมีดปลายแหลมหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ขอไว้ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะตรงปลายจะมีตะกรุดสามดอกนะคะคุณลูกค้าถ้าเกิดคุณลูกค้าสนใจยังไงนะคะพี่ขอภาพเพิ่มเติม add ไลน์จ้ะพี่ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะขอไว้ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทจ้ะ ขอไว้ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่เป็นมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะจ๊ะพี่มีตะกรุดสามดอกนะจ๊ะพี่จ๋า หนึ่งพันห้าร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะเล่มนี้เหมือนกันจ้ะพี่จ๋านะคะเป็นด้ามไม้เก่าๆได้มาสภาพนี้จ้ะพี่ตามภาพเหมือนกันนะคะพี่นะคะเล่มนี้ขอไว้ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเหมือนกันจ้ะพี่จะมีพศบอกไว้ด้วยนะคะพี่จะมีพศบอกจ้ะพี่จ๋านะคะสองสี่ห้าหกจ้ะพี่เป็นปลายแหลมจ้ะเล่มเอ่อเล่มนี้จะสั้นกว่านะคะพี่เล่มนี้จะสั้นกว่า นิดนึงจ้ะพี่จ๋ารับสายหนู หนูพูดสิ บอกว่าคุณแม่อัดคลิปอยู่ครับเดี๋ยวแม่โทรกลับครับ คุยเลยรับเลย นะคะพี่เป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ขอไว้ที่
คุณแม่อัดคลิปอยู่ครับ คุณ
ครับผม
คุณแม่อัดคลิปอยู่ครับ
อ๋อไม่ใช่ครับผมมาหัวหน้าชนะครับผมเป็นลูกชายครับผมที่ให้เบอร์ผมไว้เนี่ย นี่เป็นรปภครับผม
ไม่ใช่ค่ะพี่ไม่ใช่ค่ะ จ้ะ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  เป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะคะพี่เป็นมีดหลวงพ่อเดิมไม่ทราบอ่าว่ารุ่นไหนนะคะพี่นะคะ ได้มาแบบนี้เป็นปลายแหลมสนิมเก่าๆอย่างนี้ค่ะลูกค้ามีพศเขียนบอกค่ะพี่และเขียนว่าหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพจ้ะพี่นะคะอันนี้ขอไว้ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ อันนี้จะเป็นเบี้ยแก้จ้ะพี่เบี้ยแก้เชือกถักเก่าๆไม่ทราบที่ค่ะพี่ขาขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะ เบี้ยแก้เชือกถักเก่าๆขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจากคุณลูกค้า เป็นอันนี้อันนี้น่าจะเป็นข้อมือมั้งคะพี่มีเชือกจ้ะพี่มีเชือกสองฝั่งจ้ะพี่แล้วก็เป็นขั้นตุ้มเก่าๆจ้ะพี่เป็นเหรียญปู่เอี่ยมจ้ะ เป็นเหรียญปู่เอี่ยมจ้ะคุณลูกค้าอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะพี่เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะพี่นะคะอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะชุดนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะคุณลูกค้าค่ะอันนี้จะเป็นตะกรุดหลวงพ่อทบดอกยาวจ้ะพี่ตะกรุดหลวงพ่อทบดอกยาวดอกใหญ่นี้ค่ะพี่ขาความยาวจะประมาณนี้จ้ะพี่ความยาวจะประมาณนี้คุณลูกค้าดูความเก่าจ้ะพี่จ๋านะคะดูความเก่านะคะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะ ดอกนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่เป็นหลวงพ่อทบจ้ะพี่จ๋าเป็นตะกรุดหลวงพ่อทบจ้ะเจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจากคุณลูกค้าหลวงพ่อทบนะคะพี่ตะกรุดหลวงพ่อทบเจ็ดร้อยบาทจ้ะส่วนอันนี้จะเป็นดอกเล็กกว่าจ้ะพี่จ๋าความยาวประมาณนิ้วกลางจ้ะดอกนี้หกร้อยบาทจ้ะจะปิดคู่ก็ได้หรือจะปิดเดี่ยวก็ได้นะคะพี่ขาเลือกมาอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้จ้ะพี่จ๋าหรือจะปิดคู่ก็ได้จ้ะพี่นะคะปลายทางหนูบวกเพิ่มห้าสิบบาทพร้อมโอนหนูจัดส่งให้ฟรีนะคะคุณลูกค้านะคะอันนี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะ ตะกรุดพ่อทบนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้าปิดตาปู่โต๊ะจากคุณลูกค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะ ปิดตาปู่โต๊ะขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจากคุณลูกค้าปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะจ๊ะองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะปิดตาหลวงพ่อทับวัดอนงจ้ะพี่เนื้อเมฆสิทธิ์จ้ะพี่มีรอยจานจ้ะองค์นี้หกร้อยบาทจ้ะ เป็นเนื้อเมฆสิทธิ์จ้ะพี่มีรอยจานนะคะองค์นี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะอันนี้ไม่ทราบจ้ะ เหมือนอยู่ในใบบัวหนูขอเรียกว่าใบบัวนะจ๊ะพี่นะคะเป็นพระเนื้อดินนะจ๊ะเป็นพระเนื้อดินองค์นี้ห้าร้อยบาทจ้ะ พระเนื้อดินองค์นี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจากคุณลูกค้าส่วนอันนี้จ้ะ ไม่ทราบที่จ้ะอันนี้เขาเรียกว่าตะกรุดหรือเปล่าอันนี้แม่ค้าก็ไม่แน่ใจนะคะ ได้มาสภาพนี้จากคุณลูกค้าห้าร้อยบาทจ้ะ ได้มาสภาพนี้จากขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ อันจะเป็นช่องหมูป่าจ้ะพี่เจ็ดร้อยบาทจ้ะช่องหมูป่านี้แม่ค้าขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะคุณลูกค้าค่ะสนใจยังไงภาพไม่ชัดนะคะพี่องค์ไหนนะคะพี่แอดไลน์โทรหาแม่ค้าได้เลยนะคะพี่ที่เบอร์โทรศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะเป็นช่องหมูป่าจ้ะพี่จ๋าขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะอันนี้จะเป็นกลมๆค่ะพี่ขาเป็นกะลานะคะพี่เอ๊ะ ไม่แน่ใจจ้ะพี่หนูไม่แน่ใจนะคะพี่นะคะเป็นรูปเหมือนแบบเหมือนเป็นราหูหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจได้มาสภาพนี้จ้ะพี่กลมๆนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะ เม็ดกลมๆนี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่แล้วก็มีรอยจานด้วยนะคะพี่มีรอยจานค่ะพี่ขาเหมือนราหูค่ะพี่เหมือนเหมือนเหมือนเป็นราหูค่ะพี่ขานะคะอันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะจ๊ะพี่แต่ไม่ทราบว่าทำมาจากอะไรนะจ๊ะพี่ไม่ทราบว่าทำมาจากอะไรจ้ะพี่จ๋าห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ มีดหลวงพ่อฤาษีลิงดำจ้ะพี่จ๋าขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทจ้ะเป็นอีโต้นะจ๊ะพี่เป็นอีโต้จ้ะพี่จ๋าเป็นมีดหลวงพ่อฤาษีลิงดำมีห่วงให้ด้วยจ้ะพี่มีห่วงพร้อมเลื่อมพลาสติกและจะมีผ้ายันสีแดงอยู่ด้านในจ้ะพี่และจะมีผ้ายันสีแดงอยู่ด้านในอันนี้ขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทจ้ะ อันนี้ขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่เป็นมีดหมอหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะจ๊ะพี่นะคะ มีเลขอะไรสิบหกเนี่ยพศอะไรเนี่ยสามอะไรเนี่ยมอง สามห้าหรือสามอะไรเนี่ยเนี่ย เนี่ยค่ะพี่เขาเขียนไว้อย่างนี้จ้ะพี่นะคะ มันสะท้อนนะคะพี่มันสะท้อนถ้าเกิดว่าสนใจยังไงแอดไลน์จ้ะพี่เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนะคะพี่นะคะเล่มนี้ขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทจ้าอันนี้จะเป็นพระชัยจ้ะพี่พระชัยนี้ขอไว้ที่หก เจ็ดร้อยบาทจ้ะ พระชัยตัวนี้แม่ค้าขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจากคุณลูกค้านะคะเจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่สำหรับพระชัยองค์นี้จ้า ขุนแผนจ้ะพี่ มาในกรอบเก่าๆห้าร้อยบาทจ้ะ ขุนแผนนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ จับขอบเก่าอย่างนี้นะคะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ อันนี้จะเป็นพระกุพระปุหนังจ้ะพี่ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะ ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะอันนี้จับขอบมาด้านหลังจะเป็นแผ่นอย่างนี้นะคะพี่หนูก็ไม่ทราบว่า เขาอ่าคนสมัยก่อนหรือเปล่าหรือว่ายังไงนะคะพี่แต่ก็เกิดมาก็ไม่ไม่เคยเห็นจ้ะพี่เคยเห็นแต่เรื่องพลาสติกจ้ะก็เลยแปลกดีจ้ะพี่นะคะก็เลยขอแบ่งปันคุณลุงเข้ามาค่ะนะคะ นะคะพี่อันนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะ เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะคุณลูกค้าค่ะสำหรับเป็นพระปุพระปุหนังพระกุจ้ะพี่แต่ไม่ทราบกุไหนนะคะพี่เจ็ดร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะสมเด็จจ้ะพี่พลาสติกเปิดหน้าเปิดหลังจ้ะพี่องค์นี้หกร้อยบาทจ้ะ สมเด็จพลาสติกเปิดหน้าเปิดหลังองค์นี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะสมเด็จเก่าๆจ้ะพระกิ่งไพลีพินาศจ้ะพี่อยู่ในกรอบพลาสติกจ้ะพี่จ๋าองค์นี้นะคะพี่ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะ พระกิ่งไพลีพินาศองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะภาพถ่ายพ่อกลวยจ้ะพี่จ๋าด้านหลังจะเป็นอย่างนี้จ้ะพี่นะคะ เนี่ยค่ะเป็นภาพของพ่อกลวยจ้ะอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะเป็นบานเล็กนะคะพี่สามารถทำเป็นพวงกุญแจแขวนก็ได้นะคะพี่แล้วแต่บางคนศรัทธาเขาจะแบบแขวนไว้ติดตัวประมาณนี้ค่ะพี่นะคะอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ เป็นเหรียญปู่ทิมจ้ะพี่พลาสติกเปิดหน้าเปิดหลังเหมือนกันนะจ๊ะพี่นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมจ้ะพี่พลาสติกเปิดหน้าเปิดหลังองค์นี้หกร้อยบาทจ้ะ องค์นี้หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะเหรียญหลวงปู่ทิมจ้ะพี่จ๋าหกร้อยบาทจ้ะส่วนอันนี้จะเป็นอ่ากรมหลวงชุมพรจ้ะ หกร้อยบาทจ้ะพี่ เป็นเหรียญกรมหลวงชุมพรจ้ะพี่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ เหรียญหล่อโบราณพ่อไปวัดกำแพงจ้ะ ห้าร้อยบาทจ้ะพี่ เหรียญหล่อโบราณพ่อไปวัดกำแพงองค์นี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่จ๋าใต้ฐานจะเป็นอย่างนี้จ้ะพี่มีรอยจานนะคะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะ ใต้ฐานมีรอยจานขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะรูปหล่อพ่อเดิมจ้ะ ท้าวเวสค่ะพี่จ๋าหลวงปู่หมุนจ้ะพี่ใช่หลวงปู่หมุนไหมแบบนี้ค่ะพี่นะคะองค์นี้ห้าร้อยบาทพอจ้ะพี่ท้าวเวสองค์นี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจากคุณลูกค้า อันนี้จะเป็นหลวงพ่อพรหมจ้ะ หลังตอรี่จ้ะพี่ ห้าร้อยบาทจ้ะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะหลวงพ่อพรหมหลังตอรี่จ้ะ ปิดตาหลังแบบจ้ะคุณลูกค้าพ่อแก้ววัดเครือวันจ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะปิดตาหลังแบบพ่อแก้ววัดเครือวันจ้ะ พระกิ่งเก่าไม่รู้ที่จ้ะพี่สวยๆอย่างนี้จ้ะพี่นะคะตามภาพเลยนะคะองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะ องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะกิ่งเก่าไม่ทราบที่จ้ะท้าวเวสองค์ใหญ่จ้ะพี่หกร้อยบาทจ้ะพี่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะสำหรับท้าวเวสองค์ใหญ่นะคะพี่นะคะไม่ทราบว่าเวทไหนนะคะพี่นะคะได้มาสภาพนี้จ้ะหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะเหรียญหลวงปู่เอี่ยมจ้ะพี่จ๋าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่องค์นี้สวยงามมากจ้ะคุณลูกค้าองค์นี้สวยจ้ะพี่จ๋าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะเหรียญหลวงปู่เอี่ยมจ้ะพี่อันนี้จะเป็นอ่าหลวงพ่อเนียมจ้ะ หลวงพ่อเนียมพิมพ์สองหน้าจ้ะ ห้าร้อยบาทจ้ะ หลวงพ่อเนียมพิมพ์สองหน้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจากคุณลูกค้านะคะห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ เหรียญหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่สวยๆห่วงเชื่อมอย่างนี้จ้ะพี่ห้าร้อยบาทเหมือนกันจ้ะพี่นะคะขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะเหรียญหลวงพ่อเดิมจ้ะ หลวงปู่สุขจับขอบจ้ะ ห้าร้อยบาทจ้ะพี่หลวงปู่สุขมีรอยจานด้วยนะคะพี่ด้านหลังค่ะพี่สนใจองค์ไหนยังไงภาพไม่ชัดคุณลูกค้าแอดไลน์หาแม่ค้านะคะพี่ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะ นะคะเป็นหลวงปู่สุขจ้ะพี่จับขอบเก่าๆห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ เหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมจ้ะ ห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ เหรียญพ่อคงขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ เหรียญหลวงพ่อแดงจ้ะศิลาแดงเนื้อกระไหลทองจ้ะเนื้อออกทองทองจ้ะพี่หกร้อยบาทจ้ะเป็นเหรียญพ่อแดงจ้ะพี่ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ เหรียญหลวงพ่ออีห่วงเชื่อมจ้ะพี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะ พ่ออีห่วงเชื่อมเก่าๆอย่างนี้จากคุณลูกค้าห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ เหรียญชินราชจ้ะพี่พระพุทธชินราชห่วงเชื่อมจ้ะพี่จ๋าห้าร้อยบาทจ้ะ เหรียญพระพุทธชินราชห่วงเชื่อมห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ เหรียญหลวงปู่สุดวัดกาหลงจากคุณลูกค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะ ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเหรียญหลวงปู่สุดวัดกาหลงจากคุณลูกค้า เหรียญเก่าโบราณไม่ทราบที่จ้ะห้าร้อยบาทจ้ะ เป็นเหรียญเก่าโบราณไม่รู้ที่นะคะพี่นะคะองค์นี้สวยงามมากจ้ะห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจากคุณลูกค้าโอเคนะคะคุณลูกค้าสนใจองค์ไหนนะจ๊ะพี่แล้วภาพไม่ชัดยังไงคุณลูกค้าแอดไลน์หาแม่ค้าได้เลยนะคะพี่ที่เบอร์โทรศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะฝากลูกค้ากดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะพี่ขาถ้าเกิดว่าพูดชื่อพระผิดพลาดประการใดต้องขออภัยคุณลูกค้าด้วยนะคะพี่ขาบางทีก็ความรู้ก็ไม่ถึงนะคะพี่ขาพองงปาปาจ้ะฝากกดติดตามช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะ อี พี นี้ก็มีแค่นี้ค่ะพี่สวัสดีค่ะ